แห่น้องเอม
โอ้ยพี่ปิมตกใจหมดเลย
ตกใจทำไมต้องร้องด้วยอ่ะตกใจเฉยๆไม่ได้หรอ
ก็ไม่รู้อ่ะ คนมันตกใจมันก็ร้องออกมาเองอัตโนมัติ
แห่น้องเอมทำอะไรอยู่อ่ะ
โอ้ยพี่ปิมหนูตกใจหมดเลย
โอ้ยน้องเอมร้องดังมากเลยพี่แกล้งเลยนิดเดียวเองตกใจขนาดนี้เลยหรอ
พี่ปิมอย่ามาแบบนี้อีกนะ หนูยิ่งขวัญอ่อนอยู่ด้วย กำลังดูอยู่เพลินๆเลย
โอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษโอ้ยแต่ร้องดังแบบนี้เนี่ยพาไปบ้านผีสิงไม่ได้นะเดี๋ยวไปกินแล้วผีหนีกระเจิงหมดเลยเอ๊ะแต่ทำไมเวลาที่เราตกใจเนี่ยเราต้องร้องด้วยอะคะเราตกใจเฉยๆไม่ได้หรอ
ก็เวลาตกใจนะคะ ร่างกายเราจะมีการตอบสนองต่อระบบประสาทค่ะ ระบบประสาทส่วนนั้นเนี่ยเป็นการตอบสนองที่เราเรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติค่ะ ซึ่งระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยเป็นการควบคุมสมดุลของร่างกายของเราเนี่ยให้มันอยู่ในระบบที่ที่ถูกที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตกใจเนี่ยร่างกายเราจะตอบสนอง โดยการที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการร้องเวลาตกใจก็เช่นเดียวกันค่ะ การเปล่งเสียงร้องออกมาเนี่ยเป็นการตอบสนองผ่านระบบประสาทอัตโนมัติตรงส่วนนี้ค่ะ การตอบสนองต่อระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยออกมาทางท่าทางหรือสีหน้าก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสียงร้องอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการแสดงออกตรงส่วนนี้ออกมาแล้วก็จะไม่อึดอัดค่ะ การเปล่งคำอุทานแปลกๆค่ะ จริงๆการเปล่งคำอุทานเนี่ยขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างค่ะ อาจจะเป็นปัจจัยเรื่องของพื้นฐานภาษา หรือคำที่ใช้ด้วยกันบ่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่ใช้บ่อยๆเลยกลายเป็นคำอุทานได้ง่ายค่ะ น้องๆเคยเจอคำอุทานที่แปลกที่สุดบ้างไหมคะ อย่างของหมอเนี่ยอาจจะมีโอ้ สแมช หรืออุลตร้าแมนเป็นคำอุทานก็ได้นะคะ คือการร้องของเด็กหรือการเปล่งเสียงอุทานนะคะ ก็คือเป็นการแสดงอารมณ์ออกมาผ่านระบบประสาทอัตโนมัติตรงส่วนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการร้องเสียงดังร้องกรี๊ดหรือการร้องไห้เองเนี่ยเป็นการที่ช่วยให้ปรับฮอร์โมนเรื่องของความเครียดค่ะ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายมีการผ่อนคลายมากขึ้น การร้องไห้เองเนี่ยก็ช่วยลดการตึงเครียดของร่างกาย แล้วก็ปรับสมดุลเรื่องอุณหภูมิของสมองได้ด้วยนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันก็เหมือนเป็นสัญชาตญาณนะคะ แต่ถ้าเราไม่ร้องออกมานี่สิ ก็คงอึดอัดน่าดู แต่เมื่อกี้หัวใจหนูเต้นแรงมากๆเลยค่ะ เป็นเพราะว่าตกใจใช่ไหมคะ
คือจริงๆการตกใจเนี่ยระบบของร่างกายก็จะปรับสมดุลผ่านทางระบบประสาทอัตโนมัติของสมองค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะออกมาเป็นแบบเสียงร้อง เสียงกรี๊ด เสียงร้องไห้แล้ว ออกมาทางท่าทางหรือสีหน้าค่ะ อย่างเช่นการชักสีหน้าแบบนี้ก็เป็นการตอบสนองอย่างหนึ่งค่ะ การที่มีการเต้นเร็วขึ้นของหัวใจเต้นช้าลงของหัวใจหรือการเหงื่อออกเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ ก็คือการตอบสนองต่อระบบประสาทอัตโนมัติตรงส่วนนี้ค่ะแต่ว่าเราไม่สามารถควบคุมระบบประสาทตรงส่วนนี้ได้นะคะ หมายความว่าเราก็คือเราไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะทำให้หัวใจเราเต้นช้าลงหรือเร็วขึ้น แต่การตอบสนองตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นไปอย่างเหมาะสมเพื่อให้สมดุลของร่างกายอยู่ในแนวที่เหมาะสมค่ะ
โอ้โอ้คนเอ่ยคนมานะน้องเอมพี่สัญญาว่าพี่จะไม่แกล้งแล้วถ้าน้องเอมไม่เผลอจริง
ไว้ใจไม่ได้เลยนะพี่ปิม อืม แต่หนูสังเกตว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย เวลาอุทานก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะส่งเสียงกรี๊ดพร้อมทำท่าเหมือนจะป้องกันตัวเอง แต่ส่วนผู้ชายจะออกแนว เฮ้ย เสียงก็จะทุ้มๆห้าวๆ แล้วก็จะทำท่าพร้อมที่จะต่อสู้
โอ้โห สังเกตขนาดนั้นเลย แต่ก็จริงอย่างที่น้องเอมว่านะ ว่าผู้หญิงกับเด็กเนี่ยก็จะส่งเสียงร้องเล็กๆแหลมๆเวลาที่ตกใจ เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ยังตัวเล็กๆ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ คนเราก็เหมือนกัน อย่างผู้หญิงกับเด็กเนี่ยที่เป็นเพศที่ร่างกายอ่อนแอกว่า ก็จะส่งเสียงร้องกรี๊ดเวลาตกใจเพื่อเป็นการป้องกันตัว
ซึ่งก็ตรงข้ามกับผู้ชายใช่ไหมคะ แต่ทำไมหนูยังเห็นน้องผู้ชายตัวเล็กๆร้องกรี๊ดเลยล่ะคะ
ก็เพราะว่าน้องผู้ชายเนี่ยยังเป็นเด็ก พอโตขึ้นเสียงก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นทุ้มๆห้าวๆแหบๆ คล้ายกับเสียงขู่คำราม
แปลกดีนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าปฏิกิริยาตอบโต้แบบนี้จะอยู่ในหัวสมองของเรา แล้วก็สามารถใช้งานได้โดยอัตโนมัติ
ใช่แล้วก็เพราะว่ามันกลายเป็นสัญชาตญาณของคนเราไปแล้ว แต่เพราะว่าในช่วงยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยอันตรายก็มีอยู่รอบตัว แค่เราออกจากที่พักนะ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ทั้งเหยี่ยว งู สิงโต หรือแม้แต่คนต่างเผ่าพันธุ์ เพราะฉะนั้นมนุษย์อย่างเราก็เลยมีวิวัฒนาการในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
แหม วันนี้พี่ปิมเป็นกูรูเลยนะคะ
เอ่อคือพี่ก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันนะเพราะว่าที่โรงเรียนจะสอบเรื่องนี้แล้ว ก็เลยไปหาข้อมูลมาเพียบเลย